ละครชีวิตรัก รักซ่อนแอบตอนอวสาน ขนมผิงดีใจที่ความสัมพันธ์ระหว่างเจนกับครูพัฒน์พัฒนาขึ้นมาก พัฒน์เข้าใจดี เพราะเธอเองบอกว่าเธอแต่งงานกับเจนเพราะอะไร ครูพัฒน์ไม่ได้ว่าอะไรและจะรอจนกว่าเธอกับเจนจะหย่าร้างกัน วันนั้นเธอจึงตัดสินใจบอกกับเจน พี่เจน ผิงจะกลับบ้านนอกนะคะ กลับบ้านนอก ผิงหมายความว่ายังไงอะ เราหย่ากันนะคะพี่เจน พี่กับครูพัฒน์จะได้แต่งงานกัน พี่กับครูพัฒน์เราก็เพิ่งคบกันได้ไม่นาน ยังไม่ต้องรีบร้อนแต่งงานกันหรอก ผิงมีความจำเป็นที่จะต้องแต่งงานกับพี่ เพราะว่ามายูยังเด็กอยู่ เอาไว้ให้มายูโตกว่านี้ก่อนก็แล้วกัน ที่สำคัญถึงเราจะหย่ากันแล้ว ผิงก็มีสิทธิ์ที่จะอยู่ที่นี่ได้ ในฐานะที่เป็นแม่ของมายูหลานของพี่นะ ไม่จำเป็นที่จะต้องย้ายออกไปเลย ครูพัฒน์เขาเข้าใจดี ให้ผิงอยู่ที่นี่คงไม่เหมาะหรอกค่ะ คนอื่นเขาไม่รู้นี่คะว่าเราแต่งงานกันเฉพาะในนาม เดี๋ยวพี่จะโดนนินทาว่ามีเมียหลวงเมียน้อยมาอยู่ที่บ้านเดียวกัน ให้ผิงกลับไปเถอะนะคะ แต่ว่าที่สำคัญน่ะ แม่ของผิงก็แก่มากแล้วนะคะ ผิงจำเป็นต้องกลับไปดูแลท่าน เพราะว่าแม่ก็ดูแลรีสอร์ทไม่ไหวแล้ว ผิงแน่ใจนะ แน่ใจค่ะ ผิงกลับไปก็ไม่ลำบากอะไรหรอกค่ะ กิจการของบ้านผิงก็มี อีกอย่างมายูก็จะได้มีคุณตาคุณยายดูแล ก็ได้ ตอนนี้ชีวิตคู่ของพี่กับครูพัฒน์ก็กำลังจะไปได้ดี แล้วผิงล่ะ ไม่คิดที่จะให้อภัยน้องชายของพี่เลยเหรอ ไม่ค่ะ ระหว่างผิงกับคุณจีนมันเป็นไปไม่ได้ เราก็เหมือนแก้วที่มันร้าวไปแล้ว ไม่มีทางที่จะทำให้แก้วมันประสานกันได้หรอกค่ะพี่เจน แต่ไอ้จีนมันรักผิงนะ รักมากด้วย เขาไม่ได้รักผิงหรอกค่ะ สำหรับเขาแค่อยากเอาชนะผิงเท่านั้นแหละ ขนมผิงบอกขึ้นอย่างเด็ดเดี่ยว หญิงสาวพาลูกกลับบ้านนอก เธอไปช่วยงานแม่ที่รีสอร์ท ทำงานทุกอย่าง ส่วนหมิวเองได้ทุนไปเรียนต่อต่างประเทศและแต่งงานกับผู้ชายที่โน่น ฉันดีใจกับหมิวมันจริงๆจ้ะแม่ เห็นมันได้ดี ฉันก็มีความสุขไปด้วย เออ เป็นเพื่อนกันก็ไม่ต้องไปถือโทษโกรธเคืองกันหรอก เรื่องอะไรที่มันผ่านมาแล้วก็ให้มันผ่านไปซะเถอะ ฉันไม่เคยโกรธไอ้หมิวมันนะแม่ ฉันต่างหากที่ผิดเองที่ไปแย่งคุณจินมาจากไอ้หมิว ตอนนี้นางหมิวนะ มันไปทำศัลยกรรมโอ้ยสวยขึ้น จนใครๆในหมู่บ้านต่างก็จำมันไม่ได้ทั้งนั้นแหละ จริงเหรอแม่ โอ้ยมันไปทำศัลยกรรมที่ไหนก็ไม่รู้ หมอดีดี เมื่อก่อนนี่ข้าก็ว่าเอ็งสวยกว่านางหมิว แต่ตอนนี้โอ้ยเอ็งชิดซ้าย ขนาดนั้นเลยเหรอแม่ อยากเห็นจัง อุ้ยน้องๆอ้ำพัชราเลยล่ะ แกเอ้ย ถ้าแกเห็นแกคงจำนางหมิวมันไม่ได้หรอก ถ้ามันไม่ส่งเสียงมา โอ้ยฉันอยากเห็นจังแม่ เห็นแม่มันบอกว่าอีกสองสามวันนี้มันจะมาเยี่ยมนะ ถ้าแกมาอยู่ที่นี่ก็คงจะได้เจอกันสักวันน่ะ ขนมผิงทำงานช่วยแม่ที่บ้าน อีกสองสามวันต่อมาหมิวก็มาเยี่ยมแม่ที่บ้านนอก พอรู้ว่าหมิวมา ขนมผิงก็รีบไปหาที่บ้าน หมิว นางผิง โห ได้ยินแม่บอกว่าแกสวยขึ้น ฉันไม่คิดว่าแกจะสวยขึ้นขนาดนี้นะหมิว หุย ที่แม่บอกว่า สวยพอๆกับอ้ำพัชราภา ฉันว่าแกสวยกว่า ก็ธรรมดาแหละแก คนมันมีผัวรวย ผัวสายเปย์ ผัวอกเอาใจ ฉันจะไปทำศัลยกรรมที่ไหน ราคากี่ล้านกี่แสน เขาก็ไม่ว่า ดีใจด้วยนะ ฉันเห็นแกมีความสุข ฉันก็ดีใจ แล้วแกล่ะ ยังรักกับคุณจินดีอยู่หรือเปล่า ถ้าแกไม่แย่งคุณจินไปจากฉันนะ ฉันก็อาจจะจมปลักอยู่กับผู้ชายอย่างเขา ถึงจะเป็นนักร้องดัง แต่ก็รวยไม่สู้สามีฉันหรอก ขอบใจนะที่แกแย่งเขาไปจากฉันน่ะ ฉันขอโทษนะหมิว สำหรับทุกสิ่งทุกอย่าง ฉันมันผิด ฉันมันเลวที่แย่งแฟนของเพื่อนได้ลงคอ เออ หายโกรธนานแล้วล่ะ แล้วแกเป็นไงบ้างล่ะ ชีวิตคู่ ตกลงสามีของแก เป็นพี่หรือเป็นคนน้องกันแน่ ฉันงงไปหมดแล้ว ฉันก็อยู่กับลูกสองคนที่รีสอร์ทนั่นแหละ อะไรกัน คุณจินเขาไม่ง้อแกเหรอ อย่าบอกนะ ว่าเขาไม่รู้ว่าแกท้องกับเขาเนี่ย เขาไม่ง้อหรอก เขาไม่เคยรักฉันนี่ แกแน่ใจเหรอ ว่าเขาไม่ได้รักแก ทั้งๆที่แกมีลูกกับเขาเนี่ยนะ ใช่ คุณจินเขาไม่เคยรักฉันหรอก ใครบอกว่าฉันไม่รักเธออะขนมผิง คุณจิน ผิง ฉันขอโทษนะ หมิว ผมเองก็ต้องขอโทษคุณด้วยนะ สำหรับทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ฉันให้อภัย อีกอย่าง ตอนนี้ฉันก็มีความสุขมากๆ ถ้าฉันไม่ได้เลิกกับคุณ ฉันก็คงไม่ได้เจอสามีที่แสนจะเพอร์เฟกต์ของฉันหรอก ขอบคุณนะ คุยกันดีๆล่ะ ฉันไปก่อน ไม่อยากจะเป็นกอขอคอ ผิง ให้อภัยฉันแล้วกลับมาเป็นครอบครัวเดียวกันเถอะนะ ฉันไม่มีอะไรจะให้อภัยคุณทั้งนั้นแหละ คุณกลับไปเถอะคุณจิน ฉันรักเธอกับลูกมากนะผิง กลับกับฉันเถอะนะ รัก รักแล้วหายหน้าไปสองสามเดือนนี่น่ะเหรอ ฉันก็แค่กลับไปตั้งหลัก ไม่ได้คิดว่าจะถอยจริงๆสักหน่อย ผิง ฉันรักเธอมากนะ ให้โอกาสฉันเถอะ ถ้าฉันทำผิดอีก เธอค่อยโกรธ ค่อยเกลียดฉันไปตลอดชีวิตก็ได้ แต่ครั้งนี้ให้อภัยฉันสักครั้งนะ ฉันสำนึกผิดแล้วจริงๆ คุณกล้าทิ้งอาชีพที่ตัวเองรัก กล้าประกาศให้คนทั้งโลกรู้ไหมล่ะ ว่าคุณรักฉัน แต่งงานกับฉัน และมายูเป็นลูกของคุณ ได้สิ ฉันจะไม่ซ่อนแอบเธอไว้ตรงไหนอีกแล้ว ขนมผิงนิ่งคิด เธอยังรักเขามาก แต่ก็กลัวว่าจะโดนทิ้งอีกรอบ ฉันสัญญาว่ามันจะไม่เกิดขึ้นอีก ฉันให้เวลาคุณจีบฉันสองปี ได้ กี่ปี ฉันก็จะทน ทำให้มันได้ก็แล้วกัน ไม่ใช่ว่าถอยตั้งแต่ยังไม่สู้ หญิงสาวแอบยิ้ม แต่แค่นี้ก็ดีมากแล้วสำหรับจิน และเขามั่นใจว่าไม่ถึงสองปี ให้เต็มที่เลยก็คือสองเดือน ขนมผิงจะต้องใจอ่อนยอมรับเขาแน่ แม่ขา อุ๊ย อาจิน อาไม่ใช่อาของมายูนะคะ แต่อาเป็นพ่อของมายู อะไรนะคะ อาเป็นพ่อของมายู เรียกพ่อสิลูก พ่อจิน ขนมผิงหมั่นไส้ที่เขาคิดจะเข้าทางลูก ไม่รู้ว่าเธอจะรอให้เขาจีบถึงสองปีได้หรือเปล่า เพราะตอนนี้หัวใจเธอมันก็อ่อนยวบไปมากแล้ว ก็จบไปแล้วนะคะ รักซ่อนแอบ จบแนวนี้ชอบกันหรือเปล่าคะ ถ้าใครยังไม่เต็มอิ่มสามารถเข้าไปโหลดในรูปแบบ อีบุ๊กได้ในชื่อเรื่อง อย่าบอกใครว่าเราได้กันค่ะ